สวัสดีครับ วันนี้มาตรวจสอบระบบไฟบ้านลูกค้านะครับ เป็นอาคารเก่าประมาณ 30 ปี ทางเจ้าของ บ้านนะครับ แจ้งว่าเปิดไฟไม่ติดนะครับ แล้วก็ไฟดับ โซนหลังบ้านทั้งโซนนะครับ ก็ทำการตรวจสอบใช้ไขควงเทสไฟนะครับ เช็คก็คือมีไฟ 2 เส้น สันนิษฐานเบื้องต้นก็คือต้นทางนะครับ อาจจะ หลวมหลุดจุดต่อนะครับ ก็ทำการไล่สายไฟย้อนกลับไปหาจุดที่จำนะครับ ก็พบว่ามี จุดหลวมจริงๆนะครับ ก็ทางเจ้าของแจ้งว่ามี ช่างมาติดตั้งกล้องวงจรปิด นะครับ น่าจะไขไม่แน่นนะครับทำให้หลุด ก็เกิดความร้อนสูงนะครับ ที่ตัวฉนวนของสายไฟเกิดการ ดำร้อน แล้วก็ในส่วนของเต้ารับฝั่งซ้ายมือ หรือที่เราเรียกกันว่าปลั๊กนะครับ สีจะแตกต่างแล้วก็คือเกิดความร้อนสูงนะครับ ครับหากบ้านไหนเป็นอาการลักษณะนี้ก็เรียกช่างเข้าตรวจสอบนะครับ อาการก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากเจ้าของบ้านไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ